สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับขอเพียงใครสักคนที่เข้าใจนะครับวันนี้หัวข้อนี้นะสำหรับคนที่รอคอยเรามานั่งคุยกันนะครับว่าวันนี้ผมจะคุยกับใครดีเอ่ยไพ่บอกว่าไงบ้างขอดูในซิวันนี้นะครับขอเพียงใครสักคนที่เข้าใจผมจะมาเข้าใจคนที่ มีภาระความรับผิดชอบคือผมเข้าใจว่าคุณมีภาระค่อนข้างหนักหน่วงหนักหน่วงสาหัสกสันหกด่านการเดินทางของชีวิตการเดินทางในท่านหน้าที่การงานตลอดเวลามันมีภาระที่หนักหน่วงไม่ใช่แบบว่า มาแบบสบายชิลๆเรื่อยๆมันไม่ใช่อย่างนั้นมันมาคุณเกิดมาพร้อมกับภาระหน้าที่ภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลรับผิดชอบคุณไม่ใช่คนที่ทําอะไรที่ส่งเดชทําอะไรลวกๆไม่ใช่คนนั้นคุณคือคนที่ทําอะไรก็แล้วแต่ขอให้ได้รับผิดชอบนะจะทําเป็นอย่างดี ทำเป็นอย่างดีเลยทำด้วยความระมัดระวังอย่างดีปราณีตละเอียดรอบคอบทุกทุกสิ่งทุกทุกอย่างที่ทำเนี่ยมันต้องต้องทำอย่างใกล้ชิดทำด้วยความระมัดระวังเพราะว่าอะไรมันมีเรื่องของภาระผิดชอบเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตภาระภาระเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ไงคือเกิดมาพร้อมกับภาระเลยแหละ ปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่อยากทำได้ไหมไม่ได้มันจำเป็นจำใจจำยอมต้องทำภาระนี้ที่บางทีเราเกิดมาเราคุณคิดว่าทำไมฉันต้องมาทำภาระหน้าทีน่นี้ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นต้องทำแบบนี้แบบมันมีเรื่องของภาระหน้าที่อ่ะไม่ได้เกิดมาแล้วแบบว่าไม่ได้เกิดมาแบบตัวเบาสบายอ่ะ ออมันไม่ได้เกิดมาแบบโซบอสบายหรือว่าแค่ดูแลชีวิตตัวเองก็จนที่แล้วแต่นี่มีภาระพวกมาด้วยอ่าสำหรับคนที่มาฟังคลิปนี้เรามาคุยกันครับขอเพียงใครทุกคนที่เข้าใจสําหรับคุณที่มีภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลต้องเลี้ยงดูเขาเหล่านั้นแต่ถึงยังไงซะหกดาบมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวพัน สืบเนื่องต่อเนื่องมาจากอดีตเขาเคยดูแลเราพอมาถึงชาติเนี้ยเราก็ดูแลเขาเป็นการตอบแทนมันมีพาระพันธะสัญญาผูกพันกันมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิม,มเราจึงต้องกลับมาดูแลเขาอย่างดี เด็กซันผมมองว่าไพ่เนี้ยคุณมีภาระความรับผิดชอบเรื่องลูกบางคนก็เป็นลูกบางคนก็เป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนเป็นภาระแต่ภาระเนี้ยมันแฝงมาด้วยความความสุขความสุขที่ได้ดูแลรับผิดชอบสิ่งสิ่งนี้บางคนก็มีหมามีแมวบางคนก็มีม้าเด่สซันเป็นม้าสัตว์สีเท้า รักเหมือนลูกอะ่ะเออป,ประมาณว่ารักเหมือนลูกรักหมารักแมวเหมือนลูกหรือบงางคนก็เป็นลูกแท้ๆเป็นความรับผิดชอบที่สืบเนื่องเกี่ยวเนื่องกันมาแต่เก่าก่อนยังไงคนต้องดูแลเขาให้ดีนะอืมยังไงต่อดูให้ต่ออ่าเหมือน ถ้าเอาแนวโชคลาภไปเลยนะคือเด็กก็ให้โชคสัตว์เลี้ยงก็ให้โชคบุตรบริวารก็ให้โชคถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่แสดงว่าไอ้น้าหน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยมันก็มาพร้อมกับโชคลาภที่เกิดขึ้นเดอะเมดิเชียนเป็นเรื่องของข่าวดีเรื่องของโชคลาภมมันเป็นทพ่ของการ เขาเรียกว่าอะไรอรับมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตทุกครั้งที่มีเขาทุกครั้งที่มีพระราหน้าที่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตผมมองว่าเมจิเชียนเนี่ย เหมือนเหมือนคุณรู้อะไรมางอย่าบางอย่างว่ารู้ว่าต้องทำรู้ในหน้าที่รู้ในความรับผิดชอบที่ต้องดูแลมันก็เป็นความสุขส่วนหนึ่งอะที่ได้ดูแลได้รับผิดชอบได้ทำตรงนั้นน่ะอถ้าเปรียบเปรียบเสมือนเรือคุณก็เป็นเรือจ้างหกดาบคุณเป็นคนพายเรือให้คนไปถึงฝั่งอืม บางคนบางท่านก็มีอาชีพแบบเกี่ยวกับขนส่งนะขับรถส่งคนวินมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยขับรถส่งของโอจิสติกงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งอ่าเพราะว่าอยากรับิดชอบให้ของนั้นถึงจุดหมายสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสัญจรการเดินทาง ประเภทขนส่งคนเน้นย้ำนะขนส่งคนขนส่งของมีค่าคนที่มาดูคลิปนี้นะขนส่งคนของขนส่งของมีค่าเนี่ยช่วงเนี้ยภพยขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นโอกาสของคุณโอกาสดีที่สุดแล้วช่วงนี้จะเป็นดีที่สุดในรอบในรอบสิบแปดปีในรอบสิบสองปีที่มันเวียนมาเวียนมาบรรจบอืม ถ้าเมื่อสิบแปดปีที่แล้วลองย้อนนึกกลับไปว่าเมื่อสิบแปดปีที่แล้วคุณประสบความสําเร็จยังไงประสบความสําเร็จนั้นจะย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งก้าวดาบมันมีเรื่องของการไม่ได้พักผ่อนนะ มันเหมือนว่าถ้าคุณทํางานที่สายสายงานที่เกี่ยวข้งของกับการขนส่งในช่วงเนี้ยแทบจะไม่ได้พักผ่อนเลยอืเบินรอบเบินรอบทางานเยอะทํางานล่วงเวลาอย่างที่บอกกมันมีเรื่องของภาระความรับผิดชอบเข้ามาเพราะฉะนั้นคุณต้องทําเยอะเป็นพิเศษอ่ะอืมต้องทําเยอะกว่าเป็นพิเศษ ช่วงนี้บางท่านบางท่านอาจจะนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอทำงานกะาดึกทำงานกลางคืนกลางวันเลี้ยงลูกกลางคืนเรียนหนังสือต่ออะไรยเงี้ยมีความเป็นไปได้เพราะว่าช่วงกลางคืนคุณอาจจะเอาเวลามาศึกษาหาความรู้ก็ได้ เอามาเรียนเสริมเอามาเรียนเพิ่มอืมกลางวันทํางานขับรถกลางคืนมาเรียนเสริมหรือบางคนต้องดูแลดูแลคุณพ่อดูแลคุณแม่ดูแลลูกดูแลสัตว์เลี้ยงในเวลากลางวันกลางคืนก็มาเรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมเนื้อหาเนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้อืแต่มันมีไพ่ของโชคดีขึ้นมาหรือ งานนี้ไม่ค่อยน่ามีอะไรให้กังวลใจอะไรนะช่วงนี้งานเยอะนะ,ม,ะยยมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำมีอะไรหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบอบางคนบางท่านอยู่ในสภาวะที่ต้องแข่งขันกับตัวเองหรือแข่งขันกับเพื่อนร่วมงานแข่งขันกับคนอื่น แต่งานเยอะนะช่วงนี้ถ้าคุณมันมีเนี่ยจะซันไม่จะเชี่ยนมาเนี่ยงานเยอะแน่นอนทั้งงทางงานเกี่ยวกับงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งนะคนที่มานั่งฟังนะถ้าไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าคุณทํางานอยู่สายงานเราจิสติงานเกี่ยวกับการส่งของงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรับผิดชอบคอนเซป t นี้เลยงานเยอะดูแลรับผิดชอบบางคนบางท่านมีอาชีพดูแลสัตว์เลี้ยง เตรียมขยายกิจการได้เลยนะงานจะเยอะมากบางคนบางท่านรับดูแลเด็กก็อาจจะมีเด็กมาเพิ่อมอีกหลายคนในบ้านเลยแนละเนี่ยงานประเภทเนี้ยดูแลเด็กดูแลสัตว์เลี้ยงแต่ถ้าเป็นพวกงานขนส่งงานขนส่งก็จะค่อนข้างจะเยอะช่วงนี้นะงานขนส่ง โอเคแหละช่วงนี้มีไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามาเนี่ยคุณเหนื่อยคุณอยากจะขอกําลังใจจากใครสักคนหนึ่งอยากจะได้ความรู้สึกดีๆหรือบางครั้งบางคนได้พบเจอกับน้ําจิตน้นําใจาถ้าเป็นความรักถ้าเป็นความรักคุณก็จะเจอใครสักคนหนึ่งที่ทำให้หัวใจคุณสดชืน่น แต่ถ้าเป็นเรื่องงานหรือเป็นเรื่องเงินเรื่องอะไรก็ที่อะไรก็แล้วแต่ได้ละมันเป็นเรื่องของทําให้รู้สึกใจปูความรู้สึกดีคุณจะได้พบเจอเรื่องราวดีๆความรู้สึกดีๆเข้ามาในชีวิตช่วงนี้ยังต้องดูแลตัวเองรักษาตัวเองให้มากๆม,มันมีเรื่องของการนอนไม่หลับอยู่ มีเรื่องของระบบน้ําในร่างกายที่ยังไม่สมดุลนะครับบางคนบางท่านทํางานกลางคืนนะอ,อันนี้ต้องต้องดูแลตัวเองให้ดีเหน่อบางคนบางท่านทํางานสายกลางคืนถ้านงานสายกลางคืนลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับลูกค้าเขาค่อนเยอะแต่ถ้าจะหาหาคนจริงใจด้วยในสายงานกลางคืน หนึ่งถ้วยมีนะมีโอกาสเจอคนที่จริงใจด้วยอืมีโอกาสเจอแต่ยังน้อยคุณต้องดูแลตัวเองก่อนดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆในกรณใีในกรณีที่คุณมีแผนมีแผนที่จะไปทํางานที่ต่างประเทศเป็นผีน้อยไปทํางานต่างประเทศทํางานที่ที่เกี่ยวข้องกับร่างกายของตัวเองที่ต่างประเทศอ่ะ มันดีแหละมันดีแต่อยากให้ดูแลตัวเองเยอะๆดูแลตัวเองมากๆเพราะงานค่อนข้าง,างโหดไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อนสำหรับบางคนนะที่คิดจะไปทํางานแบบเนี้ยทํางานกลางคืนที่ต่างประเทศอาจจะต้องคิดให้หนักๆคิดให้มากๆสามารถอ่านใ่าสามารถบอกไปทางแนวนั้นได้นะเป็นคนประเภทนั้นได้อืแต่ผมก็เป็นกําลังใจให้พวกคุณนะเพราะว่า บางทีบางครั้งการตัดสินใจของเราอะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราคนเดียวไงมันมีเรื่องของภาระความรับผิดชอบเข้ามาเข้ามาตัวแปรให้เราต้องตัดสินใจด้วยว่าเราอยากจะมีเงินยเยอะๆไปดูแลคนที่เรารักเพราะฉะนั้นมันก็มีทางเลือกไม่มากมีความทางเลือกไม่มากที่เราจําเป็นต้องทําอาชีพนี้ต้องทํางานกลางคืนต้องทํางานแบบนี้างทั้งที่เราเองก็ไม่อยากทาเท่าไหร่หรือกฎเกณฑ์ของ ทุกสปาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ดนดนดน,ดนให้เราเดินในเส้นทางนี้อืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละอยู่ที่เราอยู่ที่เราว่าเราจะเลือกไหมมันมีโอกาสไหมมันมีช่องทางอื่นอีกไหมถ้าเราสามารถมีการพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นได้ด้วยจิตใจอันเข้มแข็งและแรงกล้าผมว่าคุณน่าจะ ไปได้ไกลอีกกว่านี้ไปได้ไกลอีกกว่านี้อบางคนบางท่านมองว่าชาวเมดิเชียนนะมองว่าโชคชะตานี้เบื้องบนกําหนดแต่จริงๆแล้วลองคิดดูดีๆว่าชีวิตที่ผ่านมานั้นใครกําหนดตัวเรากําหนดเองทั้งหมดตัวเรายอมรับในโชคชะตานั้นตัวเรายอมรับที่จะเดินเส้นทางนี้ยอมรับที่จะเป็นไปแบบนี้ เพราะว่าหนทางห่งความสําเร็จสําหรับใครลหลายๆคนมันยากมันยากมากมันยากมากจริงๆหรือว่าคําว่าสําเร็จมันยังอยู่ห่างไกลมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราสู้คือความสําเร็จอะมันไม่ได้มาด้วยโดยง่ายสําหรับใครบางคนแต่ถ้าใครบางคนสู้แล้วปันฝ่าความสําเร็จนั้นมันก็จะเป็นอะไรที่หอมหวานเหนื่อยก่อนลาบาก ลำบากก่อนสบายทีหลังประมาณนี้นะแต่ก็าเข้าใจนะว่าบางทีบางครั้งอ่ะกฎเกณฑ์หลายๆอย่างถูกบีบบังคับมาให้เราต้องเลือกให้เราต้องทําบางครั้งเราก็ไม่อยากจะทําแบบนี้หรอกไม่อยากทํางานแบบนี้หรอกไม่อยากจะใช้ชีวิตอย่างนี้หรอกไม่อยากมีชีวิตแบบนี้หรอกบางคนบางท่านบอก,กเลือกไม่ได้ บางครั้งบางคนบางท่านบอกไม่ได้ตั้งใจจะเลือกด้วยซ้ำมันเป็นไปของมันเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมอยากบอกว่าอย่างไม่ใจเชี่ยนหนึ่งถ้วยเนี่ยโอกาสเราสร้างได้ถ้าเราคิดจะสร้างนะโอกาสเราสร้างได้เราเราเป็นมนุษย์ที่สามารถเลือกเส้นทางเดินของเราได้ถ้าเราอยากจะเลือบถ้าเราอยากจะเลือกนะผมอยากให้นึกถึงสภาพ ทางที่มันมีแต่ต้นหญ้าบางคนอาจจะเป็นทางที่มีแต่ต้นหญ้านิ่มๆเอามีดเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาก็เป็นทางเดินแล้วบางคนเส้นทางที่จะไปนั้นเต็มไปได้วยกากหนามมันก็ทำให้ยากลำบากขึ้นอีกนิดหนึ่งบางคนเส้นทางที่เดินมีแต่ต้นไม้ใหญ่ภูผาหินมันก็ยากขึ้นไปอีกอืมแต่ แต่เราก็เลือกที่จะเดินได้ไงเราไม่จําเป็นต้องไปทางนั้นใช่ไหมอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกว่าที่ดูไา่มาหลายคนแล้วว่าถ้าทางไหนแล้วรู้สึกว่าทาแล้วยากลําบากเหนื่อยย่ยอท้อทางนั้นไม่ใช่ทางของเรา,าแต่ถ้าเราทําดีแล้วทางนั้นป,อปล,ลอดโปร่งโล่งสบายแต่ถ้ามันเป็นอากูศนเราก็ไม่ควรจะหลงเข้าไปในทางนั้น ทางใดที่มันง่ายปลอดโปรง่งเบาสบายมีความสุขเป็นกุศลเป็นเรื่องดีเป็นธรรมดีอันนั้นคือทางของคุณอยากจะบอกว่าอย่างที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ยคือแต่ละคนกน็มีแนวทางเป็นของตัวเองอยู่แล้วมีดีดีเอ็นเอของสภาเขาเรียกว่าอะไรดีเอ็นเอของความสุขมันเกิดขึ้นอยู่ในตัวอยู่แล้วเพียงแต่เรา่า เราต้องหาดีเนเอนั้นให้เจอหาหนทาง้ให้เจอว่าจริง,จร,งจริงแล้วอะประเด็นคือว่าคุณเกิดมาทําไมอย่างหกดาบเนี่ยไพ่หกดาบขึ้นมาเนี่ยลองพิจารณาดูแล้วอะเกิดมาเพื่อมีหน้าที่ส่งคนให้ถึงฝั่งส่งของให้ถึงเป้าหมายปลายทางมีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบสินค้าหรือผู้คนทําให้คน ไปถึงจุดหมายทำให้ของไปถึงจุดหมายด้วยความปลอดภัยอ่าน,นี่ก็อาจจะเป็น,นกลไกของชีวิตชีวิตหนึ่งที่คุณเกิดมาต้องทำสิ่งนี้รับผิดชอบสิ่งนี้อาถ้าเราดูแล้วว่าเราทำสิ่งนี้แล้วเด e อ u ซันกิจการจเจริญรุ่งเรืองกิจการดีเดอเมทิเชียนมีโชคมีชัยงานเยอะนอนไม่หลับอ,อาจจะต้องมีเพิ่มรอบกลางคืนด้วยซ้ำงานมันเยอะ เนี่ยถ้าเรารู้เป้าหมายแนวทางเราก็สามารถที่จะเติบโตขยับขยายเส้นทางในการทำมากินในแนวนี้ได้เพียงแต่ต้องให้รู้ว่าจริงๆแล้วเราชอบหรือไม่ชอบหรือหรือโชคชะตามันชี้นำให้เรามาเติบโตในสายอาชีพนี้อะไรเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของอาชีพบางครั้งเราดูไม่ออกหรอกว่าเราจะทำอาชีพอะไรใช่ปะถ้าเราไม่ได้ลงมือทำล้ว หรือไม่ได้ลงมือทํากันจริงๆบางทีเรานึกไม่ออกนะว่าเอ๊ะตัวเราเนี่ยมีความสามารถอะไรชอบอะไรถ้าเราไม่ได้ผ่านการทําอะไรหลายๆอย่างมาด้วยตัวเองมันจะนึกไม่ออกไงว่าเราทํานี้ได้ไหมทํานี้ได้ไหมแต่ถ้าเราเคยลองผิดลองถูกมาว่าเอองานนั้นทํแล้วก็ไม่ดีทํางานนี้ก็ไม่ดีจนจับพัดจับผูมาอยู่ในสายงานเงนี้ยเอา้าดีเฉยเลยอย่างเงี้ยอ่าอันนี้มันก็ต้องลองแต่ถ้า,ถาดีถาม ไม่มีใครรู้เท่ากับตัวเรารู้ลึกแล้วเรามีเราเก่งในเรื่องใดอย่างที่ผมคุยกับคุณในวันนี้คุณมีความสามารถที่จะดูแลและรับผิดชอบความความสามารถเด่นของคุณคือการดูแลและรับผิดชอบเพราะว่าอะไรเพราะว่าหกไม้หกดาบคนจาวเรืออันนี้มันเป็นหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบแล้วทำในอย่างดีไงมันไม่ได้ทำแบบทรงๆไม่ได้ทำที่ช่วย ทุกย่างก้าวทุกเส้นทางมันเต็มไปด้วยความรับผิดช,ชอบไงเพราะฉะนั้นงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับความรับผิดช,ชอบคุณทําได้ดีทําได้ดีที่สุดและคุณก็มีความสุขที่ได้รับผิดช,ชอบสิ่งสิ่งนั้นนะมองว่าตอนเนี้การทําสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดี อุปสรรคปัญหาอะไรมันยังไม่หมดไปหรอกมันยังมีอุปสรรคปัญหามาเรื่อยๆเ,เพราะว่ามันเป็นครึ่งทางที่เราอาจจะเป็นครึ่งหนึ่งของชีวิตที่ผ่านมายังเหลืออีกครึ่งหนึ่งของชีวิตที่ต้องสู้และฝันฝ่าต่อไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเด e ดฟันมิจะเชียนโผล่ขึ้นมาแล้วมันบอกว่าสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณถ้าคุณหวยหาเรื่องของงานงานก็จะเยอะอืม ขอดูสรุปหนึ่งใบได้ไหมของวันนี้ที่ผมคุยด้วยอโอกาสที่จะเติบโตในสายอาชีพนี้มีนะราชนีไม้พูนอยู่นั่งบัลลังควบคุมดูแลง,งานทั้งหมดเป็นเจ้าแม่เป็นเจ้าพ่อของการงานสายงานนี้โอกาสที่จะเดินขั้นเลื่อนต,ตำแหน่งมีโอกาสที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองมีโอกาสที่จะขยับขยายกิจการ มีครับสำหรับคนที่เป็นสายมูอยากให้งานดีไปบนบานสารกล่าวให้งานเยอะช่วงนี้แหละสิ่งที่มูไว้สิ่งที่บนบานสารกล่าวไว้จะส่งผลดีให้กับคุณอ,อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะจ๊ะโอเคเบิกบานจันทร์ใสเข้าไว้นะครับอมืมันมีเรื่องของความอดทนเข้ามานะ มีความอดทนอดอดทนมากอดทนเป็นพิเศษแต่ให้อดทนอีกนิดหนึ่งความอดทนที่เกิดขึ้นเนี้ยคุณอดทนได้มาครึ่งทางแล้วอีกนิดเดียวก็จะถึงปลายทางแล้วสดใสแน่นอนสิ่งที่คุณพยายามทำเพียรพยายามทำมาทุกอย่างฟังไว้นะครับสำหรับคนที่มาฟังคลิปนี้ขอเพียงใครเพกคนที่เข้าใจการเดินทางของชีวิตคุณการเดินทางของความสำเร็จคุณ อีกนิดเดียวจะถึงเป้าหมายแล้วขออย่าพึ่งถอดใจอย่าพึ่งถอดใจวิริยะอุตสาหะมานะเพียงพยายามอาขอให้เกิดขึ้นกับคุณนะครับชัยชนะอยู่แค่ปลายทางความสำเร็จอยู่แค่ปลาอยอุโมงค์อีกนิดเดียวจะประสบความสำเร็จผมบอกได้เลยว่าอีกนิดเดียวสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้จะประสบความสำเร็จ อดทนอีกนิดตึดใจอีกนิดหนึ่งยังไงก็แล้วแต่ผมจะเป็นกำลังใจให้กับคุณมีปัญหาอะไรอยากพูดคุยแวะเวียนมาทักทายได้นะครับสำหรับขอเพียงใครสักคนนี้ผมเข้าใจนะว่าการที่คุณทำมามันเหนื่อยมันท้อมันหิวมันหวยหา มันมีความต้องการอะไรมากๆหลายๆอย่างมันประดังประเดเข้ามาในชีวิตแต่ความสําเร็จมันต้องใช้ความพยายามอีกนิดหนึ่งครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วอย่าพึ่งท้อทแท้อย่าพึ่งหวนไหวให้อดทนแบบเนี้ยอีกนิดเดียวก็จะฝ่าฟันไปได้มันอย่าให้คุณมองว่ามันเป็นเรื่องของการทดสอบมากกว่าบททดสอบเนี้ยหนึ่งร้อยข้อคุณทํามาแล้วหกสิบข้อเหลืออีกสิบข้อก็จะเสร็จแล้ว มันเป็นบทข้อสอบที่มันผ่านมาด้วยดีแล้วหลืออีกนิดเดียวก็จะประสบความสำเร็จนะครับโอเคละขอเป็นกำลังใจนั่งอยู่ข้างๆข,ขอให้ก้าวผ่านตัวนี้ไปได้เพราะสุดท้ายแล้วราชนีไม้ความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือแน่นอนมีผู้ใหญ่ใจดีให้การช่วยเหลือแน่นอนขอการสนับสนุนจากใครมีคนช่วยเหลือ แน่นอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอยู่เคียงข้างท่านแน่นอนอตรงอย่าหวั่นไหวเป็นกําลังใจให้กับทุกคนนะครับจบแล้วนะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไ,ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับคือผมทําคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ